อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดาแดงกับจินดาเขียวนะเราจะทยอยใส่นะทยอยตำแล้วก็จะตำให้ละเอียดเดี๋ยวเรามารอดูกันนะ
ทำกินก็ง่ายทำขายก็ดี EP เจ็ด
จ้าวันนี้เรามาพบกับร้าน Finwer อาหารตามสั่งนะวันนี้เรามาทำพริกแกงใต้กันนะวันนี้เป็นพริกแกงเผ็ด อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยนะวันนี้เราจะใช้เป็นพริกไทยขาวพริกไทยดำของเราวันในตลาดมันขาดตลาดนะเราก็ใช้ตัวนี้มาแทน แล้วก็จะมีกระเทียม เราจะตำสองอย่างนี้ลงไปก่อนนะ ได้ประมาณนี้เลยเราก็จะใส่ตัวนี้ของเรานะจะเป็นตะไคร้ตะไคร้เนี่ยเราจะใส่สามต้นนะเพื่อนๆจะเพิ่มก็ได้หรือว่าไอ้หรือว่าจะลดก็ได้ถ้าไม่ชอบตะไคร้มากนะ เดี๋ยวเราก็จะตำให้มันละเอียดนะ แล้วก็เราจะตามด้วยขี้มินหรือขมิ้นนะอันนี้เลยเราใส่ไปทางนี้เลย วันนี้เราจะใช้พริกจินดาแดงกับพริกจินดาเขียวอย่างละไอ้รวมกันทั้งหมดสองร้อยกรัมนะ เราจะใช้แค่ทีเดียวเพราะเราจะทำแกงวันนี้เดี๋ยวเราค่อยมารอดูติดตามการทำแกงของเราด้วยนะ อันนี้เราก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะเผื่อไม่ให้พริกมันกระเด็นใส่ใส่เรานะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะเผื่อเพื่อนอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ผมมันจะทำช่วยให้เราช่วยตำพริกได้ละเอียดขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดาแดงกับจินดาเขียวนะเราจะทยอยใส่นะทยอยตำแล้วก็จะตำให้ละเอียดเดี๋ยวเรามารอดูกันนะ อันนี้เราเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะพริกแกงนะเราจะตำเนี่ย เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่เลย มันจะไม่ละเอียดเหมือนเครื่องปั่นนะอันนี้เราตำเองนะ